สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำน้ำยาไก่กันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะทำออกมาหน้าตาเป็นไง น้ำยาไก่เนี่ย เขาก็ทำกันแหละแต่มันมีหลายสูตร แต่สูตรผมเนี่ยจะอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกัน ทำกันเลยครับ ตั้งน้ำนะครับประมาณครึ่งหม้อนะครับผม ใส่นี่ลงไปก่อนนะครับ มีกระชายกระเทียมตะไคร้หอมแดง ใบมะกรูดนะครับผมใส่ลงไปเลย นะฮะ แต่ถ้าสูตรทางใต้นี่เขาใส่ขมิ้นด้วยนะ มันก็หลายแบบทำได้หลายอย่างนะ ต่อไปนะครับ เป็นอกไก่นะนี่อกไก่แบบเน้นๆเลยครับผมเนื้ออกไก่นะครับ ไปเลย ต่อไปนะครับก็จะเป็นส้นตีนไก่นะครับผม ใส่ลงไปด้วยนะครับ ใส่ลงไปเลยครับส้นตีนไก่นะครับ สูตรผมนะครับจะใส่น้ำปลาร้าด้วยนะครับผม นี่ครับ ยี่ห้อนี้ก็อร่อยครับผม คุณยายบอกเลยสุดยอด แม่บุญล้ำนี่คุณยายนี่ราคาไม่เวอร์นะครับ ใส่ลงไปนะครับ ประมาณ1 ทัพพีนะครับผม แล้วก็ปิดพักไว้ให้เขาเดือดนะครับเดือด ให้เขาเปื่อยหน่อยนึงนะครับ แล้วสักครู่ มาดูส่วนผสมเครื่องปรุงนะครับก็จะมีน้ำปลาชูรสรสดีและพวกนี้แหละครับทั่วไปนะครับผมก็จะมีกะทิ พริกแกงเผ็ดใบมะกรูด ต้นหอมหั่นท่อนจะเป็นลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลาก็ได้นะครับแล้วแต่เราจะเลือกใช้แต่ผมใช้ลูกชิ้นหมูผมชอบมันเด้งดีแล้วก็นี่ครับเลือดไก่ใส่ทีหลังนะครับแล้วมีขนมจีนผมกะกิน3 วันน่ะ หม้อเนี่ย ไปแล้วนะครับนี่พอต้มเขาเริ่มยุ่ยดีแล้วเราก็จะตักออกนะ ตักออกให้หมดเลยนะ ตักมาพักไว้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่ ไม่ว่าจะเป็นตีนไก่อกไก่ตักออกมาหมดเลยนะครับ นี่ ผมจะเน้นเรื่องความสะอาดนะถึงจะครัวผมจะเล็กๆอะไรเงี้ย ต้องทำความสะอาดไว้ก่อนเดี๋ยวมัน กะทิเนี่ยมัน คือมันหน้าร้อนนะมันจะบูดง่ายเราต้องทำละเอียดหน่อยนะครับทุกขั้นตอน เนี่ย ตักพักไว้ก่อนนะ ต่อไปนะครับผมจะปั่นนะครับอกไก่กับกระชายนะครับสูตรผมนะลงไปก่อนเลยนะครับผม อกไก่กับกระชายนะครับ ตามหลักแล้วว่ามันต้องตำ แต่เขาจะด่าแม่เอาครับผมก็เลยตัดปัญหาปั่นเอาก็ได้นะครับผม แต่หลักต้องตำนะครับโบราณจริงแล้วอะ แล้วเอาน้ำที่เราต้มเนี่ยครับใส่ลงไปด้วยนะ ประมาณนี้ เราก็จะ เติมน้ำลงไปอีกนะครับผม ให้เขาพอปั่นได้อะนะครับ อกไก่กับ กระชายก่อนนะ ส่วนเครื่องเคียงอันนี้จะปั่นที่หลังนะครับผม ครับ เอาครับนี่ พอได้แล้ว นี่ครับผมก็จะเป็นอย่างนี้ จะเทพักไว้ก่อนนะครับผม ก็ละเอียดแบบ กำลังดีครับผม เนื้อไก่ยิ่งเยอะยิ่งทำให้น้ำยาเข้มข้นนะครับ ต่อไป ใส่เครื่องเคียงลงไปเลยครับผมข่าตะไคร้ใบมะกรูด นะครับ ใส่ไปเลย ครับผม ไม่เป็นไรมีเนื้อไก่ติดมาไม่เป็นไรนะครับ เสร็จแล้วครับผม นี่เป็นไง โอเคครับ เราก็พักไปเหมือนเดิม ต่อไปนะครับ เราจะใส่กะทิลงไปก่อนนะครับผม ไปเลยประมาณครึ่งกล่องนะ ประมาณครึ่งกล่องนะครับ เคี่ยวให้แตกมันเลยครับ น้ำยากะทิไก่น้ำยากะทิปลาอะไรพวกเนี้ย เขาเน้นแตกมันนะครับไม่เหมือนน้ำยาปูนะครับน้ำยาปูทางใต้จะไม่เน้นแตกมันนะครับผม ตรงเลยนะผมอยากกินน้ำยาปูมากเลยแต่ตังค์ไม่พอครับน้ำยามันปูทะเลน้ำยาอะไรเงี้ย ผมทำเป็นครับ ทำแบบ ดั้งเดิมเลยเนื้อเยอะเลยอะ แต่งบประมาณผมไม่ค่อยถึงนะ เอาเท่าที่ทำได้นะครับ น้ำยามันทำได้หลายแบบนะ น้ำยาปลากระป๋องก็ได้น้ำยาเนื้อปลาอินทรีก็ได้เนื้อปลานิลเนื้อปลาช่อนได้หมดเลยครับ น้ำยาไก่ก็ได้ครับแต่วันนี้ผมจะมาสอนทำวิธีทำยาไก่นะ เคี่ยว ให้เขาเดือดแตกมันนิดๆนะครับ ก็ได้ 3-4 วันนะผมก็ถือว่ายัดไปได้กินทำมื้อเดียวแต่ทำหม้อเยอะเลยนะครับแต่ผมว่าหม้อมันเล็กไปเนาะ ถ้าหม้อใหญ่กว่านี้ก็จะดีกว่านี้นะฮะ พอที่เขาเริ่มเดือดแล้วใส่นี้ไปเลย พริกแกงนะครับ พริกแกงเผ็ดอันนี้แหละ ใส่ไปเลยครับ แล้วก็ผัดนะครับผัด ยีๆไปเรื่อยนะ ถ้าเป็นพริกแกงใต้เนี่ยอะไรเงี้ยเขาใส่ขมิ้นด้วยนะ มันก็จะสีสันสวยงามเหลืองนี่นะครับ เตาถ่านมันอาจจะไม่ฟู่ฟ้าหน่อยนะมันก็อย่างนี้แหละ ไปเรื่อยๆนะครับผม ยีไปเรื่อยครับผม ชอบกินครับ ขนมจีนน้ำยา แกงเขียวหวานก็ทำได้หมดแหละ ครับ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยตามใจนะใส่น้ำพริกแกงตามใจชอบเลยแต่ผมใส่แค่10 บาท20 บาทพอนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหม พอเขาเดือดเริ่มได้ที่แล้วเนี่ย ผมจะเริ่มปรุงเป็นบางส่วนนะ ใส่เกลือไปก่อนเลยครับนี่ครับผมนี่อาหารทุกอย่างต้องใส่เกลือนะครับ มันจะ <coughs> ทำให้นัวนะครับผมเชื่อผม ใส่น้ำปลาอย่างเดียวไม่พอใส่เกลือด้วยใส่รสดีลงไปครับ เราก็คนเลยครับผมเดี๋ยวปรุงเพิ่มไปทำไปนะ ต่อไปครับ แล้วใส่น้ำที่เราปั่นไว้นะครับเนี่ย ปั่นนะครับปั่นอันนี้ปั่นเป็น เครื่องนะครับผมเครื่องมันนะครับผม ใส่ไปก่อนเลย ล้างทัพพีหน่อย ใส่ไปสักครู่ครับ ให้เขาเดือดสักครู่นะ ต่อไปนะครับ น้ำยาเราเดือดได้ที่เราจะใส่เนื้อไก่ลงไปนะ เนื้อไก่ที่เราปั่นไว้เนี่ยเห็นไหมครับใส่ไปเลย นะครับ สีเริ่มสวยละสีเริ่มสวย นะครับจะข้นหน่อยนะ เพราะเนื้อไก่มันใช้ได้เยอะได้แล้วก็ ราคาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ปลายังแพงกว่าอีกนะครับ เห็นไหม ขั้นตอนนี้เราเติมน้ำเปล่าลงไปอีกได้อีกนะครับผมถ้าใครไม่ชอบข้นไปเติมน้ำเปล่าลงไปได้นะ เติมไปเลย นะครับ เติมไปเลยครับ เห็นไหม เนี่ยคือข้นมากเลยเห็นไหมครับ เดี๋ยวรอเขาเดือดสักครู่นะ ต่อไปนะครับ เราจะปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับผม เหมือนเดิมนะครับใส่ไปปรุงไปนะครับผมจะใส่เยอะนะครับเดี๋ยวมันจะเค็มเกินนะครับผม ต่อไปก็ใส่ ผงนัวตามใจชอบเลย คนสักหน่อยครับ ข้นสะใจมากครับผมดู ต่อไปแล้วก็จะใส่กะทิลงไปครับผม ที่เหลือนะกะทิที่เหลือนะ นี่ต้องกะเกณฑ์ให้ดีต้องแม่นนึ่งน้ำหน่อยนะครับมันจะไม่ล้นพอดีถ้าหม้อขนาดนี้ใช้ขนาดไหนนะครับผม ถ้าเป็นกะทิคั้นกะทิสดเนี่ยจะดีมากเลยนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปผมจะใส่เลือดไก่ลงไปครับผม ใส่ไปเลย นะครับเลือดไก่ แล้วก็จะเป็นซ่องตีนไก่อีกทีหนึ่งครับผม ประมาณนี้ แทบจะล้นเลย3 วันน่าจะได้อยู่ครับผม คือตีนไก่เนี่ยเขาเปื่อยอยู่แล้วนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น ลูกชิ้นครับ ผมจะใช้เป็นลูกชิ้นหมูนะมันเด้งหน่อยนะครับผมนี่ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นไก่ก็ได้จะใช้แต่ผมคงใส่ไม่หมดอ่ะมันเดี๋ยวมันจะล้นนะ เอาแค่แบบครึ่งเดียวพอโอเคนะครับที่เหลือเอาไปผัดลูกชิ้นกินได้ นะครับ <laughs> ล้นเลยเป็นไงนี่ครับ น้ำยาที่ตีนไก่รอลูกชิ้นเขาสุกสักนิดหนึ่งก็เป็นอันใช้ได้แล้ว โรยมะกรูดหน่อยครับ นี่ครับโรยมะกรูด เพื่อความหอม โอเคครับ เป็นอันว่า เสร็จนะครับเดี๋ยวก็เหลือแค่ใส่พริกใส่ต้นหอมก็ถือว่าเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาทานกัน